ชวนอ่าน ชวนทำ Season 2 ตามรอยอริยวินัย
เราพูดเรื่องการรักษาใจเนี่ยมันไม่ได้แปลว่ารักษาใจแปลว่าไม่รักษากายนะ หรือไม่ได้แปลว่ารักษาใจแล้วมันก็เลย กายหายไปเลยโดย อัตโนมัตินะ มันต้องแยกเหตุปัจจัยให้ชัดนะ
ตามความเป็นจริงคือเราป่วยทุกวันแหละ เราไม่ได้ป่วยแบบว่าต้องเข้าโรงพยาบาลถึงจะเรียกว่าเป็นผู้ป่วย นะคะ คือเดี๋ยววันนี้เนี่ยตากแดดมากไปอาจจะปวดหัวหน่อยนึง ตัวร้อนหน่อยนึง
เอาสถานการณ์จริงเลยไหมคะ
เอาเลยค่ะ
เภสัชป่วยเป็นโควิด
ดีมาก เภสัชก็ป่วยได้นะคะ
เภสัชก็ป่วยได้แล้วตอนป่วยอะค่ะก็มีอาการค่อนข้างหนัก ตอนนั้นรู้สึกตอนที่เป็นไข้นะคะตอนที่มีอาการเจ็บคอเสียงไม่มีไอมากอย่างเงี้ยก็ตอนนั้นรู้สึกอย่างหนังสือหลวงพ่อบอกเลยค่ะเวลาเราที่มีภาวะของการป่วยทางกายมันจะทำให้ใจป่วยตามมา ตอนนั้นน่ะใจหดหู่ ท้อแท้ในชีวิตเลยค่ะรู้สึกทำไมมันต้องเกิดกับเราด้วยนะแล้วก็ โปรเทคตัวเองดีมาตลอดกินวิตามินซีกินสังกะสีกินทุกอย่างเลย
ไอ้ดูแลกายทั้งหมดเนี่ยแล้วจะดูยังไงแล้วเมื่อกายมันยังไม่ดีสมใจ ใจมันเผลอไปคาดหวังอยากจะให้กายดีอย่างใจต้องการแล้วมันไม่เป็นใจมันก็เลยท้อแท้ผิดหวัง อกหัก นะฉันเนี่ยนะดูแลร่างกายนี้มาทั้งชีวิตอุตส่าห์กินอาหารก็โอ้โห อร่อยอร่อยฉันก็ยอมอดไม่ยอมกิน ยาขมขมฉันก็ยอมกินเนี่ยเราประคบประหงมร่างกายนี่อย่างดีนะดูสิถึงวันหนึ่งกายเนี่ยมันทรยศเราแล้วทำไมเธอต้องมาทำตัวเจ็บป่วยทำไมเธอจะต้องมา ให้ฉันทุกข์ทรมานกับเธอขนาดนี้ เนี่ยแล้วใจเราเลยไม่ยอมไงเราจะจัดการกับใจเรายังไงหนึ่งรักษาใจไม่ได้แปลว่ารักษาใจแล้วไม่รักษากาย สองรักษาใจแล้วต้องเอาใจที่รักษาไว้ดีไม่เผลอฟุ้งไม่เผลอกลัวไม่เผลอหงุดหงิดเอาใจดีๆนั้นน่ะกลับมามอง สิ่งที่เป็นด้วยปัญญา เพื่อแก้ไขปัญหาตามระบบเหตุปัจจัยด้วยนั้นคำว่ารักษาใจเป็นชื่อหัวข้อก็จริงแต่ต้องเข้าใจให้ชัดไม่ใช่รักษาใจอย่างเดียวแล้วกายไม่รักษาไม่ใช่รักษาใจอย่างเดียวยิ้มไว้ยิ้มไว้แต่ว่าไม่ได้กลับมาใช้ปัญญาพิจารณาหาเหตุปัจจัย ปัญหาก็ไม่ถูกแก้ แต่รักษาใจสำคัญไหมสำคัญ
นอกจากเราจะชวนอ่านให้อ่านหนังสือเรื่องรักษาใจยามป่วยไข้แล้วเนี่ย เรามาชวนทำคือกรุณาเริ่มรักษาใจเสียตั้งแต่วันนี้ อย่ารอให้ป่วยให้ไข้แล้วค่อยมารักษามันจะไม่ทัน